ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับได้นำทีมผู้บริหารหน่วยงานองค์กรภาครัฐพร้อมด้วยเหล่าบรรดาข้าราชการพนักงานและก็เจ้าหน้าที่ครับจากหน่วยงานส่วนราชการต่างๆครับทั้งจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางมณฑลทหารบกที่สามสิบสองตำรวจภูธรจังหวัดกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมถึงส่วนราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับร่วมสานพลังกับหน่วยงานองค์กรเครือข่ายภาคเอกชนในชุมชนเขตท้องที่นำกลุ่มพลังมวลชนจากชุมชนต่างๆครับในอำเภอเมืองลำปางรวมจำนวนกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนครับร่วมเป็นจิตอาสาภัยพิบัติช่วยกันจัดอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบชุดลงพื้นที่เดินเท้าเข้าป่าทำแนวกันไฟรอบผืนป่าเขาดอยพระบาทบริเวณยอดดอยธงครับเริ่มตั้งแต่จุดที่ตั้งสถานีส่งสัญญาณโทรทัศน์ช่องสามและช่องเก้าอสมทลำปางไปจนถึงบริเวณป่าชุมชนบ้านทกหัวช้างหมู่ที่สามตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางครับ โดยป่าผืนดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของป่าสงวนแห่งชาติแม่ยางแม่อ่างครับแล้วก็ยังเป็นสถานที่ตั้งของวัดวาอารามรวมถึงโบราณสถานเก่าแก่ของจังหวัดลำปางอีกหลายแห่งซึ่งผืนป่าแห่งนี้นะครับมีพื้นที่โดยรอบพื้นที่กว่า สองหมื่น ไร่นะครับโดยการรวมตัวกันในครั้งนี้นะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการจัดทีมวิทยากรผู้นำกลุ่มทำการชี้แจงสร้างความเข้าใจแก่จิตอาสาถึงวิธีการทำแนวกันไฟที่ถูกต้องครับซึ่งจะสามารถช่วยกันป้องกันหรือชะลอไฟที่อาจจะลุกลามไปยังจุดอื่นๆได้ พร้อมได้จัดแบ่งกำลังพลจิตอาสาออกเป็นกลุ่มย่อยนะครับแยกย้ายเดินเท้าเข้าไปในเขตผืนป่ากระจายกำลังกันทำแนวกันไฟไปตามจุดต่างๆนะครับขนาดความกว้างไม่น้อยกว่าสามเมตรนะครับให้ยาวต่อเนื่องและก็เชื่อมต่อกันตลอดแนวผืนป่าระยะทางกว่าสามสิบกิโลเมตรนะครับซึ่งการทำแนวกันไฟดังกล่าวนะครับทางจังหวัดลำปางก็ได้นำมาตรการการกำจัดเชื้อเพลิงออกจากป่ามาใช้นะครับ ตามนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมชิงเก็บลดเผานะครับทำการฝังกลบเชื้อเพลิงในป่าทั้งเศษกิ่งไม้ใบไม้ใบหญ้านะครับเพื่อให้เชื้อเพลิงได้กลายเป็นปุ๋ยสำหรับบำรุงต้นไม้ในป่านอกจากนี้ได้ทำการเก็บรวบรวมเอาเศษไม้แล้วก็เศษใบไม้หญ้าแห้งมาอัดเป็นก้อนครับก่อนนำขนย้ายออกจากผืนป่าโดยเชื้อเพลิงที่อัดเป็นก้อนนะครับชุมชนในพื้นที่จะมีการนำไปทำปุ๋ยหมักหรือนำไปขายให้กับบริษัทภาคเอกชนที่มารับซื้อซึ่งรายได้ทั้งหมดนะครับก็จะถูกนำกลับคืนไปให้ใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่ป่าตามชุมชนต่างๆเพื่อให้การดำเนินการเฝ้าระวังการป้องกันแก้ไขไฟป่าและหมอกควันในภาพรวมของจังหวัดได้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมและก็ยั่งยืนครับ
จากยอดดอยยอดธงของพระบาทนะฮะสู่พื้นราบได้เห็นว่าเขาได้ป้องกันได้ปกป้องนะครับดอยพระบาทของเขานะครับด้วยการทำแนวกันไฟกว่า สามสิบ กิโลนะฮะ จากดอยธงที่เราไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมีการทำแนวกันไฟมีการรวบรวมนะฮะรวบรวมเรื่องของเศษไม้ใบหญ้าอัดเสร็จปั๊บก็เอาลงมาที่พื้นราบนะฮะแล้วรวมกันไว้ตรงนี้ นี่คือเอ่อในส่วนของความเข้มแข็งนะครับของพี่น้องชาวป่าชุมชนโทกหัวช้างนะครับและที่สำคัญนะครับท่านได้เห็นวิถีของเขานี่คือวิถีที่ที่แท้จริงของเขาเลยนะเรามีจุดตรวจนะฮะมีการลงทะเบียนนะครับแม้กระทั่งที่ท่านเห็นแปลงผักเห็นไหมครับว่านี่คือวิถีชีวิตจริงๆของเขาเลยนะฮะจะได้เห็นว่าเขาได้ร่วมกันรักษาป่าชุมชนของเขาอย่างไรบ้างนะครับเราในส่วนราชการมีหน้าที่เพียงแค่ว่าสนับสนุนเขานะดูแลสารทุกข์สุขดิบเขาถ้าเหนือบากว่าแรงนะฮะกรณีพวกเอ่อเป็นคนต่างถิ่นมีคนมีเจตนามาล่าสัตว์อันเนี้ยฝ่ายปกครองก็ดีฝ่ายตำรวจก็ดีฝ่ายทหารก็ดีก็จะเข้ามาร่วมด้วยนะฮะแล้วนอกจากนั้นจุดที่สำคัญผมไม่ได้บอกท่านประธานนะว่าเอ่อเรามีความร่วมมือของกรมป่าไม้นะครับทีมการป้องกันนะฮะในเชิงป้องกันตรงนี้เชิงป้องกันและปราบปรามเรามีกล้องที่ที่ทำหน้าที่สำหรับคอยตรวจจับนะฮะ คนที่เข้าป่าโดยในลักษณะลักลอบนะฮะเราไม่ได้บอกพี่เลยนะว่าเราแอบไว้ติดตั้งไว้สี่กล้อง นะเราไม่ได้บอกว่าแถวเนี้ยเราติดไว้สี่กล้องแต่เราไม่ได้ติดประจำนะฮะคือสักสัปดาห์สองสัปดาห์เราจะหมุนเวียนเปลี่ยนจุดที่เป็นจุดวิกฤตจุดที่คนเข้าลักลอบนะฮะอย่างน้อยที่สุดนะฮะถ้าหลงหูหลงตาจากพี่น้องชาวจุดตรวจเนี่ยเราก็จะมีกล้องตัวนี้คอยตรวจวัดความเคลื่อนไหวว่าเออมีใครที่แปลกๆหน้าแปลกตาเข้าไปนะฮะกล้องพวกนี้จะอยู่ในในป่าได้เนี่ยเป็นเดือนนะฮะแต่ก็ปกติ สิบห้า วันเราก็จะเปลี่ยนจุดเพื่อที่จะเป็นการเขาเรียกนะฮะในเชิงป้องปรามเชิงจิตวิทยาว่าเรามีอุปกรณ์ชนิดนี้อยู่นะแต่ผมไม่ได้บอกพี่เลยนะว่าผมติดไว้ตรงไหนนะครับ